พี่มีอะไรปะคะ
ไม่มีอะไรค่ะ เห็นน่ารักก็เลยเป็นห่วง เห็นเดินเข้ามาคนเดียวในซอยเล็กๆ มีอะไรให้พี่ช่วยไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะถึงบ้านหนูแล้วค่ะ
อยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่า
ไม่ค่ะมีพ่อมีแม่อยู่ด้วยค่ะ
โอ้แหมอย่างนี้อยากจะเข้าไปช่วยแล้วไปไหนแล้ววันอื่นล่ะคะวันอื่นต้องกลับบ้านคนเดียวแบบนี้หรือเปล่ามีอะไรพี่ช่วยได้นะคะ
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ วันนี้พ่อไม่ว่างค่ะ
ฝากเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ให้พี่เข้าไปดูในบ้านไหมมีท่อน้ำอะไรแตกหรือเปล่าคะ
ไม่มีไม่มีค่ะพ่อแม่อยู่ค่ะ
โอ้แล้วถ้า มีผู้ชายมาเกาะแกะอย่างนี้ทำไงให้พี่มาช่วยไหม
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
ให้พี่มาตั้งติดตั้งกล้องวงจรปิดไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่จำเป็นค่ะอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเบอร์พี่ไหมพี่สนิทกับสวยที่นี่นะ
ไม่ ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเข้าบ้านแล้วค่ะพ่อหาแล้วค่ะ
ตำรวจนี่เพื่อนกันเลย
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ
แต่พี่ว่าพี่รู้จักกับพ่อหนูนะ
ไม่ค่ะไม่น่าไม่น่า
นี่ใช่แหละไอ้หน้าคุณน่าจะมีเขาพ่ออยู่แหละนะ
ไม่ ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่มีค่ะ
ให้พี่เข้าไปพบพ่อหน่อยได้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า อยู่ที่นี่คนเดียวหรือเปล่าคนเดียวแน่เลยอันตรายจะแย่
ไม่ค่ะมีแม่อยู่ด้วยค่ะพี่ พี่มาจากไหนคะเนี่ย
อยู่ตรงเราก็หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละด้วยความเป็นห่วงพี่ก็เห็นหนูมาหลายวันแล้วแต่ว่าวันนี้ก็ได้โอกาส
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะถึงบ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้ว
ก็ถือว่าคนรู้จักกันเนาะก็ได้เห็นกันว่าบ้านอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีอะไรก็บอกกันได้นะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แล้ว ต่อจากนี้ไปไหนหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะไม่มีไม่ได้ไปไหนค่ะไม่มีไม่มี
เรียกพี่ได้นะคะพี่อยู่ตรงนี้
ค่ะรบกวนนานแล้วค่ะพี่กลับได้แล้วค่ะ
แหมยังไม่อยากจะกลับเลยยังอยากจะมีเรื่องคุยเยอะแยะเลย
ค่ะหนูไม่มีอะไรแล้วค่ะพี่พี่กลับเถอะค่ะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
พี่กลับเถอะค่ะทำอย่างนี้หนูกลัวนะคะหนูไม่สบายใจนะคะพี่
โอ้ยพี่ว่าอย่างนี้เราชื่อเราต้องคล้องกันแน่เลย
พี่คะหนูไม่สบายใจนะคะทำอย่างนี้
เออแหมแล้วก็เป็นพวกเดียวกันในหมู่บ้านเดียวกันรู้จักกันไว้
เดี๋ยวหนูเรียกพ่อมานะคะหนูไม่สบายใจแล้วค่ะพี่
เรียกพ่อพี่ว่าพ่อต้องเป็นเพื่อนหนูแน่เลยเป็นเพื่อนกับพี่แน่เลย
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะพี่
อืมคุ้นๆนะเหมือนจะเคยมาส่งพ่อหนูที่นี่นะ
มีอะไรปะคะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีพี่ค่ะ
แล้วก็ไม่มีน้ำให้พี่กินสักนิดนึงหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะพี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวหนูเข้าบ้านแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่กลับไปได้แล้วค่ะ
บ้าน น่ากลัวนะในซอยก็เปลี่ยวเปลี่ยวให้พี่อยู่เป็นเพื่อนได้ไหม
ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าพี่แล้วค่ะตอนนี้
ให้พี่นั่งเป็นเพื่อนหน้าบ้านก็ได้
พี่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร มันเย็นแล้วค่ะมันเย็นแล้วค่ะเดี๋ยวหนูกลับบ้านแล้วค่ะพี่กลับได้แล้วค่ะมันน่ากลัวนะคะแบบนี้หนูไม่สบายใจนะคะ
บ้านพี่อยู่แค่นี้เองไม่อยากจะรีบไปไหนกะ
พี่ต้องรีบกลับแล้วค่ะไม่งั้นเดี๋ยวหนูแจ้งความนะพี่หนูไม่สบายใจนะคะ
แจ้ง แจ้งความเหรอ
ค่ะหนูไม่สบายใจนะ
แจ้งความ แจ้งความ งั้นพี่ไปก่อนนะ มีอะไรเรียกนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร